สวัสดีครับท่านผู้ชมมาดูหมายใหม่ของ น้องเนตรครับน้องเนตรมาตกปลาครับผม มาดูกันว่าจะ เป็นไงครับ คันหักท่านผู้ชมอะไรครับเนี่ย ดู คันหัก โอ้โห นี่ไม่ได้ติดปลานะเนี่ยคันหักแล้วโอ เคครับท่านผู้ชม สวัสดีครับซ่อมคันเบ็ดแป๊บ เขามากวนน้ำเว้ยนี่กับปิ๊บอันนี้กับดัก มันคืออหย่างวะ มันคือแนวดักกุ้งดักปูแล้วนะ อันนี้เขาเยอะอะไรท่านผู้ชมเนี่ย จันไหม อ๋อถ้ามันไม่มาต้านหลัง อ๋อ ถึงนี้ให้มันเข้าทางนี้นะ ให้มันเข้าให้ปลาเข้าทางนี้ เวลาเอาก็เอาทางนี้เปิดกว่า ความคิดสร้างสรรค์ไว้ ทำจากกับปรี๊บปรี๊บปรี๊บ อ๋อ ไอ้ตรงนี้นะว่าทำกับไอ้นู่นดีว่าลาว ทำกับไม้ไผ่อะ เมื่อกี้ปลายคันหลุด <laughs> ปลายมันหลุดอยู่แล้วแม่นบ่ ปลายน้อยๆ มันหลุดอยู่แล้วเนาะ เออ เดี๋ยวไปว่างั้นหลุดปัดบัดนึง โอ้ เดี๋ยวไปบ่อนอื่น อู้ แต่ว่าน้ำงามขนาดเลย แต่คือว่าเขาเจ้าลงกวดน้ำเว้ย